สุดช็อก หนุ่มลูกค้ากองสลากพลัสกดซื้อ 4 ใบ แต่ลืมโอนเงิน ชวดเงิน 24 ล้านบาท หนุ่มลูกค้ากองสลากพลัสกดซื้อ 4 ใบ แต่ลืมโอนเงิน ปรากฏถูกรางวัลที่ 1 ชวดเงิน 24 ล้านบาท น็อตบอกเสียดายแทนมาก วันที่ 16 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีกองสลากพลัสแจ้งว่า มีผู้โชคดีที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับกองสลากพลัส งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน รางวัลที่ 1 หมายเลข 361807 จำนวน 2 คน ได้รับเงินรางวัลรวมทั้งหมด 42 ล้านบาทนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 19:31 น.ในวันเดียวกัน CEO น็อตผู้บริหารกองสลากพลัสได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพข้อความการสนทนากับลูกค้าที่กดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในเว็บไซต์ของกองสลากพลัสจำนวน 4 ใบ แต่ลืมกดชำระเงิน ปรากฏว่าเป็นสลากเลขรางวัลที่ 1 โดยน็อตเขียนข้อความว่า โอ๊ย บอกได้คำเดียวว่าเสียดายแทนลูกค้ามากครับ ทุกครั้งที่ซื้ออย่าลืมโอนและแนบสลิปนะครับ ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด